นี่ก็ น่าจะปีปีกว่าๆแล้วครับ ปีกับสองปีแล้ว มาก็เลยจอฟ้านะครับตัวนี้ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนน้ำให้แกเพราะว่าผมดูแล้วโรเตอร์มันติดนะ ที่ผมถอดล้างแล้ว นะครับผม แรงเลย เดี๋ยวใส่น้ำยาตัวใหม่ให้อันนี้ test โรเตอร์ นะครับมันก็ต้องแกะกันนะ ผมไม่ปล่อยผ่านนะครับถ้าใช้น้ำที่มันเหมาะปั๊มมันก็จะอยู่ได้นานนะ เออมัน ไม่มีปัญหาอะไรหรอกปีสองปีเปลี่ยนทีนึงเนี่ย สบายนะผมว่า โรเตอร์อย่างที่ผมบอกในโรเตอร์ ใช้น้ำยาตัวนี้ test แล้วดีเลย จ้ะ นะฮะแรงๆเลยปั๊ม ปกติมันจะแรงอยู่แล้วปั๊มแก ตัวนี้ ร้าน ป๋องซุปเปอร์คอมนะครับอยู่ตลาดนัดจตุจักรสองมีนบุรีนะครับรับติดตั้งทั้งระบบน้ำเปิดระบบน้ำปิดนะครับ อ่า คอมปกติใครๆก็ทำได้นะครับเด็กๆก็ประกอบได้แล้วแต่ว่าจะดีหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะฮะแต่สำหรับผมก็ระบบน้ำเปิดนะครับ ท่านก็ลอง ดูว่าจะให้ใคร เป็นผู้ประกอบให้ท่านนะฮะ ว่ากันไปนะครับ ที่ฝนจะมาอีกแล้ว อันนี้อาการเยอะนะครับตัวขาวเดี๋ยวมาดูกันมันไม่เกี่ยวกับระบบน้ำนะส่วนใหญ่ มันบางตัวมันก็ ตัวนี้จอฟ้าแต่ว่าผมดูแล้วมัน มันไม่ไหวก็ต้องจัดการให้นะเพราะว่าเห็นแล้วเดี๋ยวมันมีปัญหาภายหลังนะเพราะว่ามันปีกว่าสองปีแล้วก็ต้อง แจ้งให้ลูกค้าเข้าใจทราบนะ เปลี่ยนน้ำสามร้อยไม่ไม่แพงนะครับ ค่าน้ำค่าล้างก็ร้อยนึงอะไรอะไรประมาณนี้ ล้างด้วยมันต้องล้างมันต้องเอาน้ำ ตัวอื่นล้างก่อนนะผมจะใช้บางทีผมใช้น้ำ น้ำยาล้างก่อนนะ อืม โอเคครับ ถามกันมาได้เลย ครับร้านอยู่ตลาดนัดจตุจักรสองมีนบุรี ตัวขาวเนี่ย เยอะครับเยอะ ตอนแรกนึกว่า power ไม่ใช่ครับ คือ hard หลุดหมายถึงว่าใช้งานไป hard หายนะ ลูกค้าบอกอย่างนี้ผมก็ test ของเขาก็เป็นอย่างที่ว่านะพอ power ใส่มันก็ปกติ แต่พอ test ไป ยังไม่คิดตังค์ลูกค้าไปใช้ก่อนเพราะว่าบางทีมัน อาจจะใช้เวลานานกว่าจะเป็นนะฮะก็สองสามวันนะครับลูกค้าไปใช้แล้วบอกว่าเออมันก็เป็นเหมือนกันหายเหมือนกันใช้ใช้หาย ผมก็เลยคิดว่าเอามา test อีกทีหนึ่งทีนี้ test นานหน่อย ก็บอกว่าเอาไว้ให้นานหน่อยก็ได้อะไรเงี้ยก็เลย test ไปวันหนึ่งมีอาการครับมีอาการจริงๆอย่างที่เขาว่าไม่ใช่ power นะ อันนี้ผมจะไล่ให้ ติดนะวิ่งไปวิ่งไปติดนะติดละ เดี๋ยวจะล้างนะครับเนี่ยเห็นไหมมันมันเป็นอย่างนี้ โอเคนะครับล้างให้ลูกค้าก่อน มา ชื้นเดี๋ยวใช้น้ำยาล้างอีกทีหนึ่งโอเคครับ